ก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับบอล MLM Learning สำหรับหัวข้อในวันนี้นะฮะก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนั่นเอง ทัศนคติที่เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะมักมีคำถามที่ถูกถามกันบ่อยๆ หลายๆคำถาม เดี๋ยวผมจะค่อยๆหยิบยกคำถามเหล่านั้นมาคุยให้ทุกท่านฟังทีละคำถามแล้วกันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้คือ ถ้าจะทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะธุรกิจเครือข่ายมันจะให้อะไรกับเรา คำถามสั้นๆไม่ยาวมาก แต่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีลึกซึ้งครับคำถามนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องถามตัวเองซะก่อน ถ้าเราอยากจะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย หรือเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะได้จากธุรกิจนี้ มันคืออะไรครับ คุณลองถามตัวคุณเองก่อนนะ ถ้าสิ่งแรกที่คุณอยากจะได้คืออยากได้เงินทองเนี่ยโอเค ธุรกิจเครือข่ายให้คุณได้อยู่แล้วครับ แต่ผมอยากจะเสริมนิดนึง การจะได้เงินทองเนี่ยนะครับ มันเกิดจาก2ส่วนด้วยกันถ้าเป็นตัวผมนะครับ ในมุมมองของผมเองนะ 1. มันเกิดจากการเป็นผู้รับ ก็คือเราขายบางสิ่งบางอย่าง หรือเราเอาบางสิ่งบางอย่างไปแลกกับบางสิ่งบางอย่างกลับมา แล้วเรา ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมาจากบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยนะฮะ เขาเรียกว่าผู้รับ ผู้รับเราต้องมีสิ่งของไปแลกถึงจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมา แต่ถ้าคุณเลือกข้อที่2คือผู้ให้ ผู้ให้เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เขาคิดก็คือเขาอยากจะให้อะไรกับคนคนนั้น แล้วสิ่งที่เขาจะให้มันจะช่วยให้กับคนที่เขาจะให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร นี่คือผู้ให้ ส่วนเงินทองที่มันจะได้กลับมาหลังจากให้แล้วโดยไม่คิดในตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าผลพลอยได้ ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยนะฮะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยมี mindset เป็นผู้ให้ซะก่อน แล้วการทำธุรกิจของเราเนี่ยที่ดูว่ามันยากเนี่ยครับ มันจะง่ายขึ้น หลายครั้งหลายคราวนะครับ ที่ผมเนี่ยมีคนหลายๆคนเข้ามาสปอนเซอร์ผมเนี่ยนะฮะ ให้มาทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทโน้นบริษัทนี้ หลายๆครั้งหลายๆคราวเนี่ยนะครับเขาจะเอาจำนวนเงินเนี่ยนะฮะเอาแผนเนี่ยมาพูดให้เราฟัง แต่ถ้าถามในมุมของผมนะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้ถูกสปอนเซอร์ คุณคิดว่าผมจะรู้สึกอึดอัดมากน้อยแค่ไหน ถ้าถามว่าตัวคุณเองเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนนั้นน่ะ คุณจะอึดอัดไหมล่ะฮะ เฮ้ยพี่ลองมาทำดูสิพี่ ถ้าพี่ทำนะ ผมว่านะ พี่คงจะต้องได้รายได้เดือนละล้าน พูดแต่ เรื่องเงินเงินทองทอง ดีไม่ดีเนี่ย อาจจะบอกพี่ลองเอาตัวนี้ไปขายดิ พี่ขายตัวนี้นะ พี่จะได้กำไร 25% ถ้าพี่ขายตัวนี้ได้แค่ 10% ดังนั้นพี่ควรจะเลือกขายสินค้าตัวนี้ คุณกลายเป็นอะไรแทนฮะ เป็นเซลแมน นะฮะ เป็นเซลล์ แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย โมเดลของเขาเนี่ย มันไม่ใช่คนขายของ ถูกไหม ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จะทำให้เราเติบโตในองค์กรได้เนี่ย แน่นอนครับ เราต้องมีการซื้อกินซื้อใช้ เพราะบริษัทจะมีกำไรจากการซื้อกินซื้อใช้ของเราและองค์กรของเรา เขาก็เลยจะจ่ายเป็นส่วนแบ่ง ค่าการตลาดเนี่ยให้เราถูกไหมครับ นี่คือโมเดลของธุรกิจเครือข่าย ดังนั้นเรา จะทำอะไรเนี่ยให้เรากลับไปที่โมเดลของธุรกิจก่อนพอพูดถึงธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องรู้ว่าโมเดลของธุรกิจเครือข่ายคืออะไรนะฮะถ้าทุกท่านอยากจะทราบว่าโมเดลของธุรกิจเครือข่ายคืออะไรลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมได้เคยอธิบายไว้แล้วว่าการทำธุรกิจเครือข่ายมันมีโมเดลยังไงมันมีหลักการที่แท้จริงเนี่ยนะฮะอย่างไรแล้วทุกท่านจะเข้าใจว่าเอ๊ะสิ่งที่ผมกำลังสื่ออยู่ตอนนี้มันสื่ออะไรทีเนี้ยก็มา step ต่อไปก็คือหลังจากที่เราเลือกได้แล้วว่าเราจะอยู่ฝั่งผู้ให้หรือฝั่งของผู้รับนะครับแต่สำหรับผมผมตั้งว่าผมจะต้องเป็นผู้ให้กำไรเนี่ยมันอาจจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่รู้ นะฮะแต่มันกลับมาแน่นอนมันอาจจะไม่กลับวันนี้แต่มันอาจจะกลับมาอีก1ปีข้างหน้าอีก2ปีหรือ3ปีข้างหน้าถ้าหากผมไม่เลิกในธุรกิจนี้ซะก่อนแน่นอนครับมันจะกลับมาหาผมอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่เราจะเลือกเนี่ยนะฮะโดยการเป็นผู้ให้เนี่ยเวลาเรามาทำธุรกิจจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะมองในโมเดลของธุรกิจเนี่ยมันจะสดใสทีนี้นะครับถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยเลือกฝั่งที่เป็นผู้ให้เหมือนกับที่ผมเลือกแล้วนะครับคุณเชื่อผมสิว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีความกดดันความเครียดที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าเครียดว่าเอ๊ะเราจะหาคนโน้นยังไงเราจะสร้างคนนี้ยังไงเอ๊ะเราจะไปคุยทำไมเราถึงไม่กล้าคุยนี่คือประเด็นสำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้รับเนี่ย คุณเอาสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแลกถูกไหม ถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยยิ่งสนิทกับคุณเนี่ยคุณไม่กล้าไปขายเขาหรอกถูกปะล่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ให้เนี่ย คุณเนี่ยมีแกงอยู่ถุงนึงเนี่ยอยากเอาไปให้เพื่อนสนิทเนี่ยคุณกล้าให้เขาไหมคุณกลัวที่จะให้ไหมล่ะฮะ แน่นอนคนส่วนใหญ่ไม่กลัวเพราะเราเป็นผู้ให้ไง เรากลับยินดีซะอีกที่จะหยิบยื่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับคนคนหนึ่งโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนถูกไหม ผมถ้ามองกลับกันผมเป็นฐานะคนรับนะมีคนเอาแกงมาให้ผมถุงหนึ่งเนี่ยนะฮะเอาไว้ผมไว้รับประทานเนี่ย ถามว่าผมจะโกรธเกลียดเขาไหมไม่มีทางผมจะโกรธเกลียดผมจะยิ่งรักคนคนนี้มากขึ้นถูกไหมล่ะครับสิ่งที่ผมจะสื่อว่าการเป็นผู้ให้มักจะมีข้อดีกว่าผู้รับเสมอก็คือคำตอบนี้แหละครับพอเราเลือกเส้นทางของเราเสร็จแล้วเนี่ยว่าเราอยากจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับเนี่ยนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านนะฮะนั่งลองคิดดูซิว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยปลายทางเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนแล้วปลายทางเนี่ยมันจะให้อะไรกลับมากับตัวเราได้บ้าง เราให้อย่างเดียวเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย มันกลายเป็นว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยมันไม่ค่อยมีดังนั้นเราตั้งจุดหมายปลายทางไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราอยากจะเดินไปในการเป็นผู้ให้เนี่ย มันจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนแล้วปลายทางที่เราอยากจะได้จากการเป็นผู้ให้เนี่ยเราอยากจะได้อะไร มีคำกล่าวหลายคำกล่าวนะฮะแต่ผมจะหยิบยกมาคำหนึ่งก็บอกว่า ถ้าหากว่าวันนี้ คุณอยากจะไปอเมริกา แน่นอนครับมันมีหนทางให้คุณเลือกเนี่ยนะฮะหลากหลายเส้นทางมาก คุณอาจจะ นั่งเครื่องบิน นั่งเรือ หรืออนาคตก็ไม่แน่นะคุณอยากจะนั่งยานอวกาศก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะเราอันนี้อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่ไม่นอนแต่ผมแค่อยากจะเปรียบเปรยให้ท่านเห็นว่าการเลือกเนี่ยนะครับเรามีจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยพอเราได้จุดหมายเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เราจะเดินไปเนี่ยนะฮะไปยังจุดหมายปลายทางที่เราเลือกเนี่ย มันก็จะมีวิธีการอยู่หลากหลายวิธีอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับในนักธุรกิจเครือข่ายหลายๆท่านเนี่ย จะมีคำเนี่ยนะฮะพูดกันติดหูติดปากเลยว่าเลือกบริษัทผิดชีวิตเปลี่ยนคำนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามันเป็นจริง ทำไมมันถึงเป็นจริงถ้าหากคุณเลือกนะครับว่าจุดหมายปลายทางคุณเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่เนี้ยที่ตรงเนี้ยที่บริษัทเนี้ย แต่บริษัทเนี้ยนะครับมันไม่ได้มีสิ่งที่มันการันตีอะไรให้เราได้เลย วันหนึ่งที่เราทำไปนานๆเนี่ยแล้วบริษัทปิดตัวหนีไปมันเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะไม่ได้อะไรกลับมาจากสิ่งนั้นเลย นี่คือการทำงานที่สูญเปล่า คุณลองถามตัวคุณเองดูสิว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบนี้หรือไม่เลือกเสร็จปุ๊บบริษัทปิดตัวหนีไม่ได้อะไรกลับมาเลย ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเป็นคนคนนี้เนี่ยนะครับหรือปลายทางที่ไม่ดีแบบนี้ ข้อที่1เลยนะที่ผมจะแนะนำ1คุณต้องเลือกบริษัทที่ดี 2. แผนการจ่ายเงินที่คุณทำเนี่ยนะครับในบริษัทนั้นเนี่ย จะต้องมีการจ่ายเงินแบบสม่ำเสมอหรือจ่ายเงินแบบเสถียร 3. สิ่งของหรือ Product ที่อยู่ในบริษัทเนี่ยนะครับที่เราอยากจะไปเผยแพร่หรืออยากจะไปให้ สิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงผู้คนได้หรือเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตคนคนนั้นดีขึ้นได้เนี่ยโดยใช้โมเดลของ Network Marketing เนี่ยนะครับมันดีขนาดไหนมันนำตลาดมันแซงตลาดหรือมันชนะตลาดได้ไหมถ้าเกิดมันนำตลาดหรือแซงตลาดได้จบเลยครับทำไปมันก็ไม่มีวันเจ๊งหรอกครับคนอยากใช้ของดีเสมอคุณจำผมไว้เลย ต่อให้ราคาสูงเท่าไหร่ถ้าเกิดเรามีวิธีการนำเสนอที่ถูกต้องนะฮะ ไม่มีวันซะเลยที่ของสิ่งนั้นจะขายไม่ได้ ของที่ดีมันจะขายตัวเองได้เสมอแต่คำว่าขายตัวเองได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาของที่ดีเนี่ยนะครับเหมือนรีโมทแอร์เนี่ยเอามาวางไว้บนโต๊ะแล้วอยู่ดีๆมันจะเดินไปขายตัวมันเองมันไม่ใช่ครับมันอยู่ที่คนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับคือนักการตลาดเนี่ยนะฮะเอาสิ่งนี้ไปนำเสนอในมุมที่มีความเป็นเหตุเป็นผลเป็นจริงนะครับต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงด้วยอย่า overclaim ในสินค้าของเราเป็นอันขาดถ้าเกิดคุณเลือกบริษัทแล้วว่าบริษัทนี้ดีแล้วมันดีจริงๆเนี่ย คุณก็ข้ามไป step ถัดมานะฮะ จุดหมายปลายทางเนี่ยเรารู้แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย เครื่องมือที่พาเราไปเนี่ยโอเคเราก็เคลียร์จบแล้ว เราก็แค่เดินครับเดินตามจุดหมายเดินตามเครื่องมือเดินตาม pattern ของธุรกิจ และที่สำคัญคือไม่ย่อท้อแค่นี้นะครับปลายทางเนี่ยมันไปถึงอย่างแน่นอน แต่มันก็จะมีคำถามต่อไปอีกว่าระยะทางเท่านี้ทำไมคนคนหนึ่งถึงเดินเร็วคนคนหนึ่งเดินปานกลางคนคนหนึ่งถึงเดินช้า มันอยู่แบบนี้ครับ มันอยู่ที่โจทย์โจทย์หนึ่งไอ้โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนหนึ่งคนเนี่ยจะไปเร็วไปปานกลางหรือไปช้าเนี่ย โดยปกติเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับข้อข้อหนึ่งที่จะเห็นกันเป็นประจำก็คือ ความชัดเจนของเป้าหมายเนี่ยนะฮะของคนคนนั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าความชัดเจนของเป้าหมายเนี่ยเรามองเนี่ยมันชัดนะมันเห็นนะเป็นรูปนะเหมือนเวลาเราไปนั่งเรือในเกาะนะฮะเวลาเราไปเที่ยวทะเลเนาะเราก็จะเห็นแบบเกาะแบบไกลๆเลยนะ เห็นเนี่ยว่ามันเป็นรูปเกาะเนี่ยเป็นเกาะเป็นภูเขาอยู่เนี่ยเห็น แต่มันไม่ได้โฟกัสแบบชัดนะ แบบที่2เห็นเนี่ยเป็นเกาะเหมือนกัน แต่มองลึกเข้าไปอีกเห็นอะไรด้วยฮะเห็นว่ามีรถวิ่งอยู่แต่เราก็ไม่เห็นว่ารถอะไรแต่เห็นว่ามันขยับอยู่ในเกาะ อันที่3มองเห็นเลยว่าเกาะเนี้ยมีรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยมีความสูงความกว้างความยาวมีรถวิ่งอยู่กี่คันมีคนเดินอยู่กี่คนคุณคิดว่า3ช้อยที่ผมบอกไปเมื่อกี้คนจะสำเร็จไวที่สุดเนี่ยจะต้องมองเห็นแบบไหน แน่นอน 100% เลยแบบหลังสุดคุณต้องมองให้ลึกมองให้รอบมองให้ละเอียด มองให้ชัดเจน เป้าหมายของเราเนี่ยนะครับมันไม่เปลี่ยนหรอกมันอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณเนี่ยมองมันชัดขนาดไหนถ้าคุณมองมันชัดพอนะครับผมจะบอกให้นะ ว่าคุณเนี่ยนะครับจะไม่วอกแวกจะไม่ออกนอกลู่นอกทางคุณจะโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณเนี่ยที่เดียวเลยเนี่ยแล้วคุณจะเดินมันไปแบบตรงๆแต่ถ้าเป้าหมายคุณไม่ชัดเจนบางทีคุณอาจจะเหลือบไปเห็นเกาะนี้เอ๊ะเกาะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเราไปนี้ได้ไหมเอ๊ะหรือเกาะที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็มีรูปร่างหน้าตาเอ๊ะหรือเกาะนี้หรือเปล่ามันก็จะวอกแวกไปวอกแวกมาอีกสักพักหนึ่งอะฮะ กว่าจะตั้งเข็มทิศตั้งหางเสือให้มันไปตรงได้อีกทีนึง ดังนั้นนะครับอยากจะสำเร็จไว นะฮะโดยการเป็นผู้ให้นะมองให้ละเอียดมองให้ชัด แล้วเป้าหมายคุณจะชัดเจนและจะทำให้คุณเนี่ยใช้ระยะเวลาเนี่ยสั้น คุณไม่ได้ทำงานเร็วกว่าคนอื่นนะ แต่เวลาคุณน้อยกว่าคนอื่น เอ๊ะมันแปลกๆไหมมันเหมือนมันย้อนแย้งกันเนาะ เวลาเนี่ยในการทำงานเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ24ชั่วโมง แต่คนเนี้ยทำเสร็จก่อนคนเนี้ยทำเสร็จหลังนั่นมันต่างกันตรงนี้ นะครับมันต่างกันที่ความชัดดังนั้นกำหนดเป้าหมายเลือกวิธีให้ถูกต้องเลือกพาหนะให้ถูกต้องแล้วเราจะไปถึงจุดหมายอย่างสั้น แต่คุณเชื่อผมเถอะนะครับว่า ต่อให้ผมพูดคำนี้ให้คุณฟังหลายๆคลิปหรือพูดอาจจะพูดทุกคลิปเนี่ยนะครับคุณก็ได้แค่ฟังนั่นแหละถ้าคุณยังไม่ลงมือทำ นะฮะคุณก็จะไม่มีวันได้ผลลัพธ์เด็ดขาด มันก็จะมีนะฮะหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่เข้ามาสอน ให้ผมได้ฟังนะครับในวงการธุรกิจเครือข่ายตอนที่ผมเข้ามาทำในช่วงแรกๆเนี่ย เขาบอกว่า3ข้อที่เราจะต้องมีคือ1เราจะต้องมีความเชื่อ คุณจะต้องมีความเชื่อในตัวเองก่อนคุณเชื่อว่าคุณจะไปที่ตรงเนี้ย แล้วปลายทางเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เมื่อคุณเชื่อแล้วคุณจะต้องทำอะไรครับคุณจะต้องทำ คุณทำเสร็จปุ๊บถ้าเกิดมันไม่ประสบความสำเร็จเอามองย้อนกลับมาวนลูปเดิมดูซิไอ้ที่เราลงมือทำตอนแรกมันผิดพลาดตรงไหน ถ้ามันผิดพลาดเรารู้ว่าผิดพลาดตรงไหนเราทำใหม่ครับถ้ายังไม่สำเร็จกลับมาอีกทีครับวนอยู่แบบนี้จนกว่าจะสำเร็จการที่เราทำงานงานหนึ่งเนี่ยนะครับซ้ำๆๆๆหลายๆรอบเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จากการทำซ้ำหลายๆรอบเนี่ยคือคุณจะได้ความชำนาญพอคุณเจอแบบเคสที่มันยากๆยากๆมากๆเนี่ยแล้วคุณไปประสบมันมากๆมากๆหลายๆเคสเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดมีเคสที่ง่ายหรือปานกลางเนี่ยโผล่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยคุณจะทำเคสนั้นเนี่ยอย่างง่าย แล้วโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมันก็จะมีคนที่อยากจะท้าทายอีกนั่นแหละ เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเป็นไงฮะอยากจะท้าทายเคสยากคนนี้ชวนยากชวนคนนี้ซะก่อนเลย คนส่วนใหญ่มักจะเป็นกันแบบนี้บางคนร้อนวิชายังไม่ทันเรียนรู้อะไรมากมายยังไม่พร้อมด้วยซ้ำตัวเองเนี่ย ไปสปอนเซอร์คนผลสุดท้ายก็ล้มเหลวกลับมาล้มเหลวหลายๆครั้งเกิดอะไรขึ้นครับท้อถอยท้อถอยออกจากธุรกิจออกจากธุรกิจไปเล่าให้คนโน้นคนนี้ฟังว่าเอ๊ะธุรกิจนี้มันไม่ดีหรอกทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก โมเดลธุรกิจจ่ายเงินแบบนี้มันไม่ดีหรอกอย่าไปทำมันเลย เนี่ยมันก็จะมีคำกล่าวเหล่านี้นะฮะอยู่ในวงการของนักธุรกิจเครือข่ายอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีเนี่ยนะครับผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ คุณจะต้องมีจุดหมายปลายทางคุณจะต้องมีความเชื่อ เชื่อว่าสิ่งที่เราจะทำมันจะต้องสำเร็จ เชื่อจากอะไรครับเชื่อจากการกระทำของเราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้ทำมันอย่างเต็มที่ทำมันอย่างสม่ำเสมอทำมันทุกครั้งทำทุกครั้งที่มีโอกาสและทำมันอย่างถูกวิธีทำแบบมืออาชีพทำแล้วที่เหลือคุณรออะไรครับรอผลลัพธ์นั่นเอง ผลลัพธ์มันมาหาคุณแน่ครับถ้าคุณไม่ล้มเลิกคุณไม่ออกจากธุรกิจนี้ซะก่อนนะ เขาบอกว่าความไม่รู้เนี่ยมันมักจะมีราคาที่แพงเสมอจะทำให้เป็นมืออาชีพคุณจะต้องรู้ซะก่อนว่าคุณกำลังทำอะไรทำแล้วได้อะไรรู้ตนเองเร็วเท่าไหร่ระยะเวลาในการทำธุรกิจมันก็จะสั้นเท่านั้นรู้เร็วสำเร็จเร็วรวยเร็วผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะครับ